こんにちは 皆さんทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XD GAMER นะครับวันนี้นะพี่ก็จะมารีวิวนะครับตัวละครใหม่นะที่อัปเดตมาใน map My Hero Academia นะครับตัวละครตัวนั้นนะครับก็คือดาบินะครับผมอาจจะเป็นตัวที่ สาม ด้านบนนี้เลยนะ เป็นตัวละครตัวร้ายในอนิเมะนะครับไฟสีฟ้าเนาะก็เป็นแบบตัวร้ายที่พี่ชอบมากๆเลยนะตัวหนึ่งวันนี้เนี่ยก็มีอัปเดตเข้ามาเนาะเป็นร่างที่สองนะครับเข้ามาใหม่เดี๋ยวก่อนจะไปดูร่างที่สองเนี่ยพี่จะมารีวิว skill ตัวของดาบิร่างแรกก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะอย่าง skill ที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นท่าจับแล้วก็ทุ่มอย่างนี้เลย อ่าอันนี้คือท่าแรกนะส่วนท่าที่สองนะครับ ปึ๊บเป็นการต่อยเฉยๆนะท่านี้เนี่ยก็จะเป็นท่าที่สามนะครับ ปึ๊บอ่าอันนี้คือ original เลยนะท่าที่สี่ครับ ปึ๊บจับพุ่งมีแค่นี้เลยครับสำหรับดาบิร่างแรกวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมารีวิวดาบิร่างที่สองนะครับกดไปเลยปึ๊บอ่าก่อนที่เราจะไปรีวิวนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะมาสอนทุกคนเนี่ยทำดาบิร่างที่สองกันก่อนนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยทำยังไงนะวิธีที่หนึ่งนะครับก็คือเราต้องมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้เลยนะเราเดินตรงมาเลยกลาง map เนี่ยมันจะมีบ้านตรงนี้นะครับให้เรามาคุย เอ็น พี ซี โกโจตรงนี้นะครับวันหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถทำได้แค่หนึ่งครั้งนะครับผมแล้วเราก็จะได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นหรือว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็แล้วแต่ quest ที่เราจะทำนะครับส่วนวิธีที่สองเนี่ยก็จะเป็นวิธีที่เร็วขึ้นมาหน่อยนะก็คือการที่เราต้องไปตีบอสทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับมันจะมีบอสโนมุเนาะเกิดขึ้นมาถ้าเราเป็นคนทำ damage ได้ที่หนึ่งเนี่ยเราจะได้เปอร์เซ็นต์นะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะต่อหนึ่งตัวนะครับคือครึ่งชั่วโมงเนี่ยตีไปเลย สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราได้ที่สองเนี่ยเราจะได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ที่สามก็จะได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะก็คือยิ่งลำดับ damage เยอะเนี่ยเราก็ยิ่งได้เยอะนะครับวิธีนี้เนี่ยคือเร็วที่สุดแล้วในการทำตัวละครนะส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับคือวิธีที่สามเนี่ยคือเราต้องไปฆ่าคนครับการฆ่าคนเนี่ยพี่ว่ามันจะได้น้อยมากๆเลยนะคือเราฆ่าหนึ่งคนเนี่ยเราได้แค่ ศูนย์จุดห้า นะครับมันได้น้อยนะครับแล้วก็มันทำยากด้วยโอเคครับพี่ก็บอกวิธีทำตัวละครไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวตัวละครของดาบิกันเลยแล้วกันนะว่ามี skill อะไรบ้างนะครับแล้วก็ทำอะไรได้บ้างนะ
ร้านใหม่ KitsuX Shop ร้านบริการกด game pass ราคาถูก map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map ตกปลาอย่าง Fishing และ Anime Vanguard หรือจะเป็น map Anime Reborn แล้วทางร้านยังมี gift card ราคาถูกจำหน่ายเช่นกัน ปลอดภัยไว้ใจได้ไม่บิดไม่เกียนอยู่แล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะ
มาดูที่ skill หนึ่งนะครับ skill นี้เนี่ยสามารถกดค้างได้ด้วยนะแต่พี่จะลองกดธรรมดาดูก่อนปึ๊บ อ่าเป็นการจับต่อยรัวๆแล้วก็ต่อยขึ้นฟ้านะครับแล้วก็เตะซ้ำอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาลองกดค้างดูนะครับว่าทำอะไรได้นี่ครับเดี๋ยวเรากดค้างกันก่อนปึ๊บปุ๊บอ๋อมันชาร์จได้ทุกคนปุ๊บโอ้โห ตอนชาร์จนี่เท่มากๆเลยนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะกดใหม่ให้ดูอีกทีนึงนะครับกดค้างปุ่มปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อือหือ โคตรเท่เรามาดูท่าที่สองกันนะครับ Nail Shot อ๋อ เหมือนกับท่าแรกเลยนะ เอ้ยแต่อันนี้ติดเผาด้วยนะครับ skill เนี่ยถือว่า cooldown นานเอาเรื่องนะ skill ที่สองนะเอามาอีกทีนึงนะครับปุ๊บ อ่าอ๋อมันสามารถกดได้อีกทีนึงนะทุกคนเหมือนพี่จะเห็นนะครับว่าสามารถกดได้อีกทีนึงเดี๋ยวลองดูก่อนปุ๊บ แล้วพี่กดซ้ำปุ๊บอ่าใช่จริงด้วยเป็นการพุ่งนะครับโอ้โหโคตรเท่ท่ามันเท่มากโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูท่าที่สามกันเลยแล้วกันนะครับกดไปเลยปุ๊บอ่าเป็นการจับทุ่มเหยียบ อ๋อมีแค่นี้เนาะท่าที่สามแต่กระเด็นไกลมากเลยนะเนี่ยจะต่อ combo ยังไงเนี่ยคือต่อ combo ยากมากเลยนะครับท่าที่สามเนี่ยเอามาอีกทีนึงนะ กดปุ๊บ เหยียบแล้วก็ปล่อยไปอุ้ยแต่แรงมากเลยโดนไปนี่น่าจะเจ็บน่าดูนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูท่าที่สี่กันต่อเลยนะครับท่าที่สี่เนี่ยก็จะเป็นการสลับโหมดนะกดสี่ปุ๊บอ่ามันก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับแล้วเลือดเราเนี่ยก็จะลดลงเรื่อยๆนะต้องรีบใช้โหมดนี้นะครับไม่งั้นเราตายแน่นอน skill เนี่ยก็จะเปลี่ยนหมดเลยนะกด skill หนึ่งนะครับปุ๊บ อ่าโอ้โหโอ้โหโอ้โห โคตรเท่อ่ะมาดู skill ที่สองกันนะครับ อ๋อระเบิดรัวๆอ่ะเหมือนจะกดค้างได้อีกทีนึงนะเดี๋ยวพี่ลองกดดูใหม่กด skill สองรัวๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่าใช่จริงด้วยมันกดสองครั้งได้นะครับมาดูท่าที่สามกันปุ๊บ อุ้ย ระเบิดไฟรอบตัวนะครับใครที่อยู่ในวงเนี่ยมันก็จะเหมือนมีระเบิดไฟพุ่งขึ้นมาจากใต้ดินเลยนะเอามาอีกรอบนะท่าที่สาม ปุ๊บ ปุ้มระเบิดตุ้มโอ้โหโคตรจะเท่มาดูท่าที่สี่กันนะครับท่าที่สี่เนี่ยทำอะไรได้ อ่ะก็สลับกลับเป็นโหมดเดิมนะครับผมน่าจะมีแค่นี้เนาะ ว่าพี่อยากรู้ว่าท่าแรกกดค้างได้ไหมไม่ได้นะ โอเคโอเคก็ถือว่าเท่เอาเรื่องนะครับแต่พี่ไม่รู้ว่า พี วี พี จริงเนี่ยมันจะเล่นได้หรือเปล่านะคือมันมีแต่แบบท่าเตะไกลๆอ่ะเหี้ยมันเล่นยากมากเลยนะเดี๋ยวเรานะครับมาดู ulti กันเลยโอเคพี่ก็จะคลิป ulti ให้กับตัวเองนะครับอ่าก็จะเป็นจอสีฟ้าอย่างงี้เนาะก็ลองกดดูเลยปุ๊บ เฮ้ย โอ้โห โคตรเท่อ๋อเหมือน ulti เนี่ยมันจะไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับทุกคนมันจะเป็นเหมือนร่างแรกเลยนะ อ่าเหมือนจะเป็น ulti ของร่างแรกนะครับเหมือนร่างที่สองเนี่ยเขาจะยังไม่เอาเข้ามานะครับทุกคนเนี่ยอันนี้คือมันเป็น ulti ของร่างแรกนะ โอเคโอเคก็ต้องรอร่างที่สองเอา ulti เข้ามาแล้วกันนะฮะ แต่แอนิเมชันก็ยังเวอร์เหมือนเดิมผมเสียงดังมาก แอนิเมชันก็ยังเวอร์เหมือนเดิมสมแล้วแหละโอเคเดี๋ยวเรามาดูอ่าตอนที่เราฆ่ากันนะครับในแต่ละท่าเนาะว่ามันเท่แค่ไหนนะครับตั้งแต่ท่าที่หนึ่งถึงท่าที่สี่เลยนะพี่ก็จะเสก dummy เลื่อนหนึ่งออกมาแล้วกันปึ๊บอ่ามีสี่ตัว skill หนึ่งนะครับปึ๊บ อันนี้คือท่าปิดนะ อ๋อ ก็จะเป็นการบีบหัวนะครับ แล้วก็เผา โอเค โอเค ถือว่าเท่ ถือว่าเท่ เอามาได้ท่าที่สอง แค่นี้ อ๋อ ก็ไม่เกียม เหมือนกันหมดเลย ท่าที่สามหน่อย อุ้ย ท่านี้ดูเวอร์ อุ้ย อุ้ย โอ้โห โอ้โห อุ้ย ท่านี้เวอร์มากทุกคน โอ้โห แล้วเรามีหอกด้วยนะ แล้วหอกสามารถใช้ตีได้ด้วย <laughs> เท่ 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 อ่า เราเปลี่ยน phase กันดูนะครับ มาดูท่าที่หนึ่งตอนเปลี่ยน phase ปุ๊บ อุ้ย อ้าว เหมือนจะเปลี่ยนไปนะครับ โอ้โห โอ้โห โค <laughs> ตรเวอร์ มาดูท่าที่สองนะครับ ปุ้ม อ่า ก็เหมือนเดิมนะ ท่าที่สามครับ กด ตุ้ม ระเบิดพื้น อ่า ก็ไม่มีอะไรนะครับ เหมือนจะมีแค่ท่าแรกหรือเปล่าเนี่ย อ่า ลองลอง มัน มันน่าจะมีแค่ท่าแรกนะทุกคน น่าจะมีแค่ท่าเดียวนะครับ เนี่ยแอนิเมชันตอนปิดนะครับ ตอนเปลี่ยน phase เนาะ น่าจะมีแค่นี้นะ แล้วถ้าเรากลับ phase อะ เรา เราจะได้เห็นแอนิเมชันไหม เฮ้ย มี มีด้วย โอ้โห โคตรเท่ ตอนเรากลับ phase ก็ยังมีท่าปิดด้วยนะ ถือว่าเท่เอาเรื่องเลยตัวละครตัวนี้ มีสอง phase นะครับ พี่ว่าเป็นตัวละครที่น่าเล่นนะ แต่ก็เล่นยากเหมือนกันนะฮะ ถ้าใครช่ำๆเนี่ย พี่ว่าตัวละครตัวนี้เล่นสนุกนะ ตัวละครชื่อว่าดาบินะครับ โอเคครับผม ก็เหมือนพี่จะรีวิวไปไม่หมดนะ เหมือนท่าที่สองของการเปลี่ยน phase เนี่ย มันจะมีท่าพิเศษด้วยนะครับ ท่าที่สองเนี่ยมันสามารถกดซ้ำได้นะ มันไม่สามารถใช้กับตัวที่เลือดหนึ่งได้นะครับ เราต้องทำให้เลือดมอนเนี่ยเหลือประมาณนี้ แล้วกดท่าที่สองสองรอบนะครับ ปึ๊บ อ่า เห็นปะ มันก็จะเป็นแอนิเมชันอย่างนี้เลยนะครับ แต่เหมือนจะไม่มีเสียงหรือเปล่า โห โห โอ้ เหมือนจะมีเสียงตอนสุดท้าย เหยียบหัวนะ โคตรเท่นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ลองท่านี้เนี่ย ก็สามารถเอาไปลองกันได้นะ เท่มากๆเลยนะครับ สำหรับตัวละครดาบิเนี่ย โอเคครับผม ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการรีวิวตัวละครของดาบิร่างที่สองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยเพิ่งอัปเดตมาเมื่อวานนี้เอง น้องเขาทำเร็วมากๆเลยนะครับ แล้วก็ส่งมาให้พี่รีวิวเนาะ ก็ขอบคุณน้องเขามากๆเลยนะครับ น้องซีเรียสนะครับ ขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณทุกคนครับที่ดูมาแต่ต้นจนจบเลย ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย